เคโอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเก็บร่างจริงแมวตัวอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าแมวตัวอะไรไม่กันผมก็ขี้เกียจไปเช็คชื่อด้วย นี่นะครับอันนี้อันนี้มันโคตรของโคตรโคตรโคตรโหดหยอกหยอกมันไม่โหดเท่าไหร่นะครับมันโหดระดับกลางๆนะครับเดี๋ยวผม ขี้เกียจรอนะครับผมโอเคก็มาแล้วครับก็เปิดไปทีแรกเลยครับเออ โอเคสำหรับเออสำสำหรับตอนนี้ผมก็ต้องรอไปเรื่อยๆรอรอเก็บเงินซื้อแมวทอร์นาโดแมวเฮอริเคนเออเฮอริเคนอะไรไม่รู้โอเคผมอ่านชื่อถูกไหมไม่รู้นะครับทุกคนแต่ส่งไปก่อนนะครับโอเคส่งไปเรื่อยๆแล้วเฮ้ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ คำว่าจึ๊บจึ๊บผมพูดไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้โอเคตีไปไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆทำไมไม่ติดคลิโอเคติดคลิไปแล้วโอเคส่งไปโอเคโอเค โอเคดีมาก จิงโจ้ดำมาแล้วนะครับ โอ้ย คลิใส่จิงโจ้ดำทำไมมันไม่ใช่ตัวเหล็ก โอเค เออไม่ตายด้วย เออเฮ้ยชิปชิปชิปเอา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 โอ้ย โกในกบผมโดน damage เลย โอเคโอเคโอเคได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็มาสิครับก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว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  จะ จะจะได้กี่โมง โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีมากโอ้โหโคตรโหดเลยนะครับเมื่อกี้โอเคส่งแมว ไม่ใช่แมวหรือไม่เออมันก็มีหูนะครับแมวตัวเนี้ย ไอแมวเป็นรูปปั้นอะ โอเคโอเคโอเคคลิปไปไม่ใช่คลิป เมื่อกี้ติดอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้โอเคโอเคโอเค โอเคบอส บอสเนียนนำมาแล้วนะครับ มีบอสสองตัวเหรอ หนึ่งตัวด้วยเปล่า สองตัวผมไม่รู้โอเคโอเคโอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮ้ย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 อย่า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 ผมผมขอร้องอย่าอย่าอย่า ทุกคน มันน่ากลัวมากโอเค ยังได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่แหละ ยังไม่ได้ คลี่หน่อยคลี่หน่อยคลี่คลี่ คลี่ คลี่หน่อยแมวทอร์นาโดโอ้โหโอ้ดีมากคลี่อืมคลี่แปะแปะเลยโอเคโอ้โหชิปชิปดิก่อนดิป เรียบร้อยครับแพ้ เอ้ย อ่ามีอย่างนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวผมไปดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนผมก็ไปดูโฆษณามาแล้วแล้วก็เปิดไปเลยเปิดประนามไปแล้วเฮ้ยเปิดประโลงเอ้ยเปิดเปิดอะไรจำชื่อ เอ้ยอะไรอีกแล้ว โอเคโอเคเปิดไปเปิดประนามไปเรื่อยๆเอ้ยเปิดอะไรไม่รู้ โอเคโอเคโอเคไปเรื่อยๆ ผมเกลียดหมีดำ ผมลีโอลีโอแล้วมันค่อยมาทุกคน ลีโอแล้วค่อยมาเลย นั่นแรดเหล็กแรดเหล็ก แรดเหล็กจามาแรดเหล็ก เออดีมาก โดนไอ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 ลูกปั่น knockback ไป ผักกระเด็นนั่นแหละโอเค เอ้ยโกนี่โกโปโอ้ยพี่หมีห้องปี๊บโอเคแตกไปแล้วนะครับทุกคนพี่หมีห้องปี๊บ เฮ้ยเฮ้ยอย่าดันมานะบอส knockback ไปสิ knockback แมวทอร์นาโดผมก็ไปไหนแล้วนะ ทอร์นาโด ทอร์นาโดเดดเดดทอร์นาโดทอร์นาโดตีคลิตีคลิไม่ตีเออกว่าจะตีคลิตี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 อีกครั้งตีเออทอร์นาโดผมเฮ้ย เหมือนแรดเหล็กจะมามาเอ้ยจะไม่มาเลยนะครับทุกคน มันจะหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยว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  เฮ้ยผมจะตายแน่ จะตายแล้วเนี่ย จึ๊บจึ๊บเอา จึ๊บโอเคดีมาก knockback ไป โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แล้ว กัดดีวิต โอ้ นี่ผมยังไม่ชนะอีกแล้วเนี่ย โอ้ย โอเคนะครับทุกคนผมก็มั่วเช็ดเซตไปนะครับทุกคนผมได้มั่วผมผมก็เอาแมวตัวนี้มาเนี่ยอยู่อยู่ล่างตรงกลางเลย อยู่ข้างล่างแล้วเป็นตรงกลางเลย ผมไม่รู้ว่าจะชนะไหมแมวตัวนี้มันจะตีไกลนะครับทุกคนตีไกลนิดนึง โอเคแต่ก็โดนเหมือนเดิมละตีไกลแต่มัน stack ได้นะครับทุกคนมัน stack แล้วมันจะตีคลิแป๊ะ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 แต่ไม่ได้ตีคลิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคส่งไปส่งไปส่งไป ผมเอาแมวพิซซ่าออกนะครับเพราะ หลังหลังเกมอ่ะมัน ไม่ค่อยมีตัวสีดำมาถ้ามี ถ้ามีกะ ก็มีแต่ เออม้าสีดำนะครับ โอเคมาแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาเดี๋ยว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 อันนี้พึ่งล่าไม่โดนลัดวัดตี ก็ดีแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีมากดีมากแล่นเหล็กตายไปแล้วทุกคนโอ้ดีโคตรดีนะครับทุกคนจังหวะนั่นโอ้ไอ้มีห้องปี๊บมาทำไมตอนนี้ผมไม่ได้ต้องการให้มีห้องปี๊บมาตอนนี้นะครับโอ้ โอ้ยมีห้องปี๊บแตกไปแล้วนะครับตืมลัดวัดตีไปหนึ่งทีโอ้โหเป็นจังหวะที่ดีมากเลยครับลัดวัดตี เอ่อตัวสีดำมากมาที่สแต็กอะโอ้โห เดี๋ยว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 กอริลลาดำมาทำไมกอริลลากอริลลา เดี๋ยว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  รัดวัตตีคลิหน่อยรัดวัตตีคลิด้วย ไม่ใช่รัดวัตตี จะพูดยังไงจะ โอเคโอเคโอเคโอ้โหเรียบร้อยนะตายให้ผมหน่อยขอร้องละโอเคตายจริงๆด้วยโอ้โหมี เออตายจริงๆอ่ะผมก็ตายจริงๆเลย โอ้โห คิดว่าไม่โหดแต่โหดจริงๆ โอเค แค่นี้ละแล้วผมจะไปหาวิธีการชนะมานะครับแค่นี้ละ ไปละ